สวัสดีชาวบูทุกท่านนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับ Pirate Nation นะครับ ในกิจกรรมเอ่อ Poly Jory นะครับผมที่เป็นกิจกรรมในช่วงของวันสิ้นปีเนาะก็ตอนนี้สรุปมานะครับ ก็กลายเป็นทีม Jory นะครับกล่องดำๆครับชนะไปนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับฝั่งนี้ด้วยนะครับ ใครที่อยู่ หนึ่งพัน อันดับแรกครับ ก็เตรียมรับรางวัลไปได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอ้ได้แต้มกันจุกๆมากเลยนะครับ รวมถึงฝั่งที่เป็น Jory นะครับจะได้รับบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก reward ทั้งหมดนะครับผม ก็ตอนนี้นะฮะเราสามารถเลือกที่จะเปิดกล่องได้แล้วนะครับ โดยกล่องเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้สองวิธีเนอะวิธีแรกนะครับที่ผมไม่ได้แนะนำไม่ใช้เท่าไหร่นะครับก็คือการนำมาแลกกับทองนั่นเองนะฮะนะฮะพวกที่เป็นแคคเกอร์อะไรเงี้ยนะแล้วจริงๆอ่ะถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วเราสามารถมาแลกได้นะครับ เพราะว่ามันก็ใช้ไม่ได้แล้วเนาะส่วนอีกอันนึงนะครับ ก็สำหรับใครที่มีตัวกล่องของขวัญเนี่ยมันก็มาแลกเป็นทองได้เหมือนกันแต่ผมก็มองว่าเอ๊ะมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลย รู้สึกว่าเอาไปแลกอีกวิธีหนึ่งน่าจะดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็เลยไม่แนะนำไปนะฮะ มาดูวิธีแรกที่ผมแนะนำแล้วกัน เข้ามาที่ Quest นะครับ ตรงนี้นะมันก็จะมีเอ่อหลายๆพูลอยู่นะครับ นี่ก็คือจะสามารถแลกได้ทีเดียวเลยพันกล่องอะไรเงี้ย ส่วนตรงเนี้ยจะแลกได้ทีละร้อยกล่องนะครับ โดยไม่เสียไฟฟ้าด้วยนะครับ ของขวัญข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีพวกเหรียญนะ โอกาสออกเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ ส่วนสิ่งที่เราต้องการก็คือเป็นตั๋วสามอันข้างล่างเนอะคือตั๋วสุ่ม แล้วก็ตั๋วแจก skin เรือนะครับ แล้วก็ตั๋วแจกตัวโจรสลัดนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น material ต่างๆเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดให้ดูกันนะครับ รวมถึงตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำให้เราได้รับรางวัลเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับผมอ่ะก่อนจะไปถึงตรงนั้นเรามาเปิดกล่องกันดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็จริงๆไม่ได้อยากคาดหวังเท่าไหร่นะ เพราะว่าก็รู้สึกว่ามันน่าจะได้ยากอะไรเงี้ยครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะจะได้ของดีๆกับเขาบ้างไหมอะไรเงี้ยนะฮะอ่ะเราได้กล่องมาละอันแรกเป็นไงครับ ได้สิบเหรียญไปเลยนะฮะโอ้โหก็คือเปอร์เซ็นต์ออกมัน เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะนะฮะเราก็ทยอยเปิดไปแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าผมสามารถแบบเปิดไปเลยได้ไหมอะไรเปิดให้หมดเลยแล้วกันเนาะโอเคจะเหลืออีกสามสิบกล่อง เศษตรงนี้เราคงเอาไปแลกเป็นโกครับเนาะเพราะว่ามันรวมไม่ถึงหนึ่งร้อยมันแลกไม่ได้อยู่แล้วนะครับอ่ะเรามาทยอยดูดีกว่าครับว่าโอเคได้สิบเหรียญนะครับโอ้โหผมว่าผมเกลือแน่เลยอะน่าจะได้แต่เหรียญนะฮะกิจกรรมนี้ดูสิครับโอ้น่าจะอีกอันหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ได้อะไรเอ่ยอ้าวได้ของนะครับเป็นดอกไม้นะครับก็เอาไปคราฟอะไรได้อย่างเงี้ยเนาะ เอ๊ะอันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคิวไหม ยังมีความหวังไหม หรือโอเค กล่องสุดท้ายครับ ออกมาเป็น อ่า โอเค สรุปก็คือได้ทองทั้งหมดเลยนะครับผมก็เท่านั้นจริงๆนะฮะ เออ แย่แย่แย่นะครับ รางวัลไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อ่ะ แล้วเรามีจอรี่อยู่ที่เหลือนะ เราก็เอามาแลกเป็นเหรียญไปเลยนะครับ แต่ละกล่องนะครับจะมีมูลค่าเท่ากับหนึ่งเนาะ เราก็จะได้ สามสิบ เหรียญโกนะครับ ก็ confirm แลกไปเลยนะ เพราะไงมันก็แลกไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับใครที่เป็นฝั่งเดียวผมก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เรามาดูวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับ ใน Discord นะครับ ช่องเอ่อ Miner นะครับ เขามีให้เรากรอกแบบฟอร์มสำรวจความพึงพอใจนะครับ นะฮะเขาก็จะแจกนะครับเอ่อทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน โกนะครับ เขาจะเลือกสอง winner เข้ามานะครับ ที่กรอกฟอร์มนี้นะครับ ก็ในฟอร์มก็จะถามเกี่ยวกับแบบความเห็นยินดีที่จะแนะนำเกมนี้กับเพื่อนไหมเราก็ตอบไปนะครับ แล้วก็รู้สึกสนุกไหมกับกิจกรรมในรอบนี้นะครับ ก็ตอบไปนะครับ อันนี้ก็คืออะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึก enjoy มากที่สุดนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับ อันนี้ก็อะไรที่คืออะไรที่คุณรู้สึก enjoy น้อยที่สุดนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมในรอบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากจะให้แนะนำนะครับ เป็นระบบใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตอะไรนะครับ ที่จะแนะนำให้เกมเพิ่มในอนาคตนะครับ ก็แนะนำเข้ามาได้นะ สุดท้ายก็กรอกเลขเอ่อ wallet เข้าไปในนี้นะครับ แล้วกดส่งฟอร์มไปนะครับ โดยคนที่กรอกเอ่อส่งไปเนี่ยจำเป็นจะต้อง wallet เนี้ยจำเป็นจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำตัวตรวจสอบอีกทีเนอะใครที่ชนะไปก็ได้ไปคนละ สองหมื่นห้าพัน โก หรือเปล่า น่าจะใช่เนอะไม่ได้หรือว่า สองหมื่นห้าพัน แบ่งสอง อันนี้นะ Whether the winner price the wallet for paying will select two winner อืมผมไม่แน่ใจเขาไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้นนะครับ หลักๆก็จะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับใครที่ใช้ตัว referral นะครับ หมดไปแล้วนะ ตอนนี้เขามีให้เรากรอกฟอร์มเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่อยากได้ referral ครบนะ อย่างตัว referral ของผมเนี่ยก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไม่สามารถเเชิญใครเพิ่มได้อีกนะครับ referral เนี่ยจริงๆเขาให้แต่ละคนมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นะ ตอนนี้ก็ใช้ไปหมดแล้วนะครับผมนะ ผมก็ได้ทำการยื่นเรื่องไปนะครับ ขอ referral เพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูนะว่าผมจะได้รับเพิ่มไหม ถ้าได้รับเพิ่มก็เดี๋ยวมาแจกให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้เข้าร่วมเกมนี้กันนะครับผม ส่วนใครอยากได้เพิ่มนะ ก็มากรอกฟอร์มนี้ได้นะครับ ลิงก์ทั้งหมดนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description ข้างล่างนะครับ ทุกคนก็เข้ามากดมาจอยกิจกรรมกันได้นะครับ ครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตเกี่ยวกับ Pirate Nation นะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะทำการสุ่มจับแล้วก็มอบรางวัลกันอีกทีในภายหลังนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับผมสุดท้ายนี้ครับขอทุกคนร่ำรวยเช่นเคยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ